กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการ
ถัดจากการก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแห่งแรกที่ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลาประมาณ สาม ปี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮีก็ได้ก่อตั้งขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยการสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายบรรลือโคตวงศ์เป็นประธาน มีสมาชิกแรกเริ่มจำนวน ยี่สิบ คน มีสัจจะสะสมรวม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮี มีสมาชิกประเภทสามัญจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน และสมาชิกประเภทวิสามัญจำนวน ยี่สิบเก้า กลุ่มองค์กร มีเงินทุนและทรัพย์สินของกลุ่มรวมมากกว่า หกสิบหก ล้านบาท กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโดยได้รับความเห็นชอบจากสมาชิก มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ สาม ปี แบ่งเป็น สี่ ฝ่าย ประกอบด้วยฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายเงินกู้ ฝ่ายตรวจสอบ และฝ่ายส่งเสริม คณะกรรมการบริหารชุดปัจจุบันมี ยี่สิบสาม ราย มีนายสมพิษแสงผาดำรงตำแหน่งประธาน มีการปรับปรุงระเบียบหลักเกณฑ์การดำเนินงานของกลุ่มเป็นประจำทุกปีตามมติของสมาชิกเพื่อให้รองรับสอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน กลุ่มมีเงินทุนมาจากเงินค่าสมัครสมาชิก ค่าธรรมเนียม ค่าบริการที่สมาชิกจ่ายให้แก่กลุ่ม เงินสัจจะสะสม หรือสัจจะสะสมพิเศษที่สมาชิกฝากไว้ รวมถึงผลตอบแทนจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิดอกเบี้ยหรือการลงทุน กิจกรรมหรือธุรกิจของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮีมี ห้า ประเภท ได้แก่รับฝากเงิน มีเงินหมุนเวียนในกิจกรรมประเภทนี้กว่า หกสิบสี่ ล้านบาท สอง กิจกรรมให้กู้ยืมเงิน กลุ่มมีกิจกรรมการกู้ยืมหลากหลายประเภท ครอบคลุมทุกความต้องการของสมาชิก ตั้งแต่การกู้ยืมไปใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน กู้ยืมไปเพื่อประกอบอาชีพ จวบจนการกู้ยืมไปเพื่อต่อยอดธุรกิจกิจการร้านค้า ในอัตราดอกเบี้ยเท่ากันคือร้อยละ สิบสอง บาทต่อปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา กลุ่มมีสมาชิกกู้ยืมเงิน หกร้อยสามสิบหก คน เป็นเงินกว่า สามสิบ ล้านบาท โดยกลุ่มได้รับผลกำไรจากการให้กู้ยืมเป็นดอกเบี้ยกว่า สามล้านสองแสนบาท สาม กิจกรรมศูนย์สาธิตการตลาดก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือ สาม ปีหลังจากที่เกิดกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮีขึ้น ดำเนินการมาแล้ว สามสิบแปด ปี มีสมาชิก แปดร้อยแปดสิบสอง คน มีผู้ถือหุ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก หุ้น คิดเป็นเงิน ส มแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายค่าตอบแทนให้สมาชิกในลักษณะเงินปันผลตามหุ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของผลกำไรสุทธิขึ้นอยู่กับผลประกอบการในแต่ละปี และมีเงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิก หนึ่ง บาทต่อยอดการซื้อสินค้า หนึ่งร้อย บาท พร้อมทั้งมีกิจกรรมมอบรางวัลให้สมาชิกที่มียอดการใช้จ่ายสูงสุดเป็นประจำทุกปี มีการจัดสรรผลกำไรให้กับสวัสดิการสมาชิกและสาธารณประโยชน์เช่นเดียวกับกลุ่มออมทรัพย์ ปัจจุบันศูนย์สาธิตการตลาดบ้านหนองฮีมีเงินทุนสำรองกว่าสี่แสนบาท
จากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน เริ่มจากฉันที่แบ่งปันให้เธอ ทุกข์หรือสุขเข้าใจเสมอ เพราะเป็นเธอ ที่เราไว้วาง
สี่ ธุรกิจให้เช่าที่ดินเพื่อประกอบอาชีพ กลุ่มมีรายได้จากกิจกรรมนี้ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้า กิจกรรมการลงทุนความเสี่ยงต่ำ เช่น ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร การซื้อสลากออมสินพิเศษ การซื้อสลากธกสมั่งคั่ง ซึ่งในปีที่ผ่านมากลุ่มมีรายได้จากกิจกรรมการลงทุนประเภทนี้ประมาณ หนึ่งแสน บาท กิจกรรมอื่นๆได้แก่การจำหน่ายทรัพย์สินของกลุ่ม การเรียกเก็บค่าสินค้าและบริการเป็นต้น กลุ่มมีรายได้จากกิจกรรมประเภทนี้ประมาณ หนึ่งล้านบาท
วางใจคนดี คุณธรรมห้าประการนี้ พัฒนาชีวิต พัฒนาชุมชน
สำหรับการจัดสรรสวัสดิการให้แก่สมาชิก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮี มีครบครอบคลุมทุกมิติชีวิต ตั้งแต่การคลอดบุตร เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล สูงอายุ จวบจนกระทั่งสมาชิกเสียชีวิต นับตั้งแต่ก่อตั้งจวบจนปัจจุบัน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองฮี มีความเป็นมายาวนานถึงสี่ทศวรรษ เคียงข้างพี่น้องชาวบ้านหนองฮี
ความคิด
สนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ ให้โอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างมั่นคง
การผลิต ชีวิต
มั่งคั่ง และยั่งยืน
ซื่อสัตย์เสียสละ